สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขอเล่าเรื่องโบราณเรื่องหนึ่ง ที่ชาวอีสานเล่าขานสืบต่อกันมา เรียกว่า ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงตำนาน แต่เป็นอุทาหรณ์ที่สอนลูกหลานให้รู้คุณพ่อแม่ ให้คิดก่อนทำ อย่าให้อารมณ์ชั่ววูบมาบดบังสติปัญญา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ดินแดนแถบอีสานยังเป็นป่าไม้เขียวขจี มีทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาล ผู้คนในหมู่บ้านส่วนใหญ่ดำรงชีวิตเรียบง่าย ทำไร่ไถนา มีควายคู่ใจคอยไถดิน มีสระน้ำกลางทุ่งนาเอาไว้ให้ควายลงไปแช่ยามแดดร้อนๆ ยามเช้า แม่เฒ่าจะหุงข้าวเหนียว กลิ่นข้าวหอมลอยออกจากครัวไม้ไผ่ ยามค่ำก็จะนั่งล้อมวงกินข้าวกับครอบครัว ฟังเสียงจั๊กจั่นเรไรดังสนั่นป่า ฟังเสียงลมพัดยอดไผ่เสียดสีกัน ชีวิตแม้จะยากจน แต่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น ในหมู่บ้านนั้นมีแม่เฒ่าคนหนึ่ง อายุราว 60 ปี ร่างกายผอมเกร็ง แต่ใจของนางแข็งแรงเต็มไปด้วยความรัก นางมีลูกชายคนเดียวเป็นที่พึ่งพิงในยามแก่เฒ่า ลูกชายคนนั้นมีนิสัยออกไปทางห้าวหาญ ชอบทำงาน แต่บางครั้งก็ใจร้อน อารมณ์รุนแรง ไม่ค่อยคิดให้รอบคอบ แม่เฒ่าก็เฝ้าสอนลูกอยู่เสมอว่า ลูกเอ๋ย อย่าได้ใจร้อน ให้คิดก่อนทำ อารมณ์ดั่งไฟถ้าไม่หัดดับจะเผาตัวเองและคนที่รักได้ วันหนึ่ง ลูกชายตั้งใจจะออกเดินทางไปทำงานในเมืองที่อยู่ไกลหลายวัน แม่เฒ่ารู้ว่าลูกต้องเหนื่อย ต้องหิวระหว่างทาง จึงหุงข้าวเหนียวใส่กล่องไม้ไผ่เล็กๆ ที่สานอย่างประณีต เรียกว่าก่องข้าว แม่นั้นกลัวว่าลูกจะหิวกลางทาง จึงตักข้าวเหนียวใส่ชั้นหนึ่ง แล้วแอบวางปลาแดกย่าง ปลาแห้ง และเกลืออีกนิดหน่อยซ่อนไว้ใต้ข้าว เพื่อให้ลูกได้กินอิ่มในระหว่างเดินทาง แม้ของมีไม่มาก แต่ก็เต็มไปด้วยความตั้งใจและความรัก ลูกชายแบกสัมภาระ เดินตากแดดกลางทุ่งนาไกลนับชั่วโมง เมื่อเหนื่อยและหิว เขาจึงหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ เปิดก่องข้าวขึ้นมาดู พอเปิดก็เห็นเพียงข้าวเหนียวน้อยนิดอยู่ชั้นบน ความหิวบวกกับความร้อนและอารมณ์ใจร้อน ทำให้เขาคิดไปว่า ทำไมแม่ให้ข้าวน้อยนัก แม่ไม่รักเราแล้วหรือ จะให้เราตายกลางทางหรืออย่างไร ความคิดนั้นเหมือนฟืนแห้งที่ถูกจุดไฟ แปรเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้น ความโกรธทำให้เขาลืมทุกอย่าง ลืมความเหนื่อยที่แม่เลี้ยงมา ลืมความรักความห่วงใย เขาตวาดใส่แม่ผู้ชราที่ตามมาส่ง และบันดาลโทสะลงมือทำร้ายจนแม่สิ้นใจคาที่ ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วราวพายุ อารมณ์ชั่ววูบพรากแม่อันเป็นที่รักไปตลอดกาล หลังจากนั้นด้วยความโมโห เขาโยนก่องข้าวลงกับพื้น ก่องแตกออก ข้าวเหนียวทะลักออกมาเต็ม อีกทั้งยังมีปลาแดกย่าง ปลาแห้ง และเกลือห่อใบตองที่แม่ซ่อนไว้อย่างดี เมื่อเห็นเช่นนั้น เขาช็อก น้ำตาไหลพราก หัวใจเหมือนถูกฉีกเป็นชิ้นๆ เขาร้องไห้กอดร่างแม่เอาไว้ แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว หลังจากนั้นชายหนุ่มไม่มีความสุขอีกเลย เขาร้องไห้ทุกคืน บางคืนฝันเห็นแม่มายืนมองด้วยสายตาอันเปี่ยมรัก แต่ก็เจ็บปวดใจ ราวกับเตือนให้เขาระลึกถึงความผิดใหญ่หลวง ชาวบ้านที่รู้เรื่องนี้ต่างสะท้อนใจ และเล่าขานต่อๆ กันมา ว่าจะอย่าได้ทำเหมือนเขา อย่าได้ใจร้อนจนฆ่าผู้มีพระคุณ เรื่องก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ จึงสอนเราว่า 1. ความกตัญญูสำคัญที่สุด แม่ให้ชีวิต เลี้ยงดูด้วยความรัก แม้ของจะน้อย แต่เต็มด้วยน้ำใจ 2. อารมณ์ชั่ววูบทำลายชีวิต เพียงเสี้ยววินาทีของความโกรธทำให้ต้องเสียใจไปชั่วชีวิต 3. อย่าตัดสินด้วยตาเปล่า สิ่งที่เห็นข้างนอกอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด 4. ทุกการกระทำมีผลกรรม ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้รับผลชั่วตอบแทน 5. เล่าไว้เพื่อเตือนลูกหลาน ให้คิดถึงพระคุณของผู้เป็นแม่ พ่อ และผู้มีพระคุณทั้งหลาย ครับ ก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ